วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกติดแอร์ที่กรุงเทพนะคะ YoYoLand ซีคอนศรีนครินทร์พร้อมกับน้องเพลงกันค่ะ รอบที่สามแล้วค่ะทุกคน
ติดใจมากค่ะ
ที่ไหนคะ
เยอะๆแลนด์ค่ะ
ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ไปซื้อตั๋วกันเลยไป ที่ชอบนะคะที่นี่ราคาเครื่องเล่นไม่แรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็เล่นได้นานไม่จำกัดเวลาด้วย แล้วก็เครื่องเล่นแต่ละประเภทนะคะ จะมีการระบุส่วนสูงไว้ว่าส่วนสูงเท่าไหร่เล่นอะไรได้บ้างนะคะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็เครื่องเล่นบางประเภทนะคะ ต้องการผู้ปกครองนั่งไปพร้อมกับน้องๆด้วยค่ะ และที่ชอบอีกข้อนะคะ ก็คือผู้ปกครองที่ไปเล่นกับน้องๆเนี่ยสามารถจ่ายราคา add on หรือราคาแบบเสริมนะคะ คือเราไม่ต้องจ่ายราคาเต็มก็ได้นะคะ บัตรราคาเต็มสำหรับน้องๆนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น สาม ประเภท โยโย่ฟันนะคะ ก็คือสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ตามส่วนสูงนะคะ แต่ว่าจะมีการจำกัดบางประเภทที่เป็นเครื่องเล่นที่มาใหม่นะคะ คนที่จ่ายโยโย่ฟันก็จะไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นมาใหม่ได้นะคะ ส่วนชนิด B นะคะ Ultimate Fun ก็คือ สามร้อยหกสิบ บาท น้องๆก็สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทุกชนิดเลย ไม่มีจำกัดนะคะ ตาม แต่ว่าก็ต้องตามส่วนสูงที่เขาระบุไว้นะคะ ส่วน C เนี่ยก็จะบวก Ultimate Fun นะคะ แล้วก็บวกบาท Jurassic ไปด้วย ก็คือเป็นร้านที่ใช้ชมไดโนเสาร์ชนิดต่างๆนะคะ แต่ว่าน้องเพลงดูไปแล้วก็เลยไม่เข้าค่ะรอบนี้ และสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่เข้าไปเล่นเป็นเพื่อนลูก ไม่ได้ต้องการเล่นคนเดียวเดี่ยวๆนะคะ ซื้อบัตร add on ได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่บัตรนี้จะมีข้อจำกัดนะคะ ก็คือถ้าจะเล่นอะไรก็คือต้องมีเด็กเล่นอยู่กับเราด้วย ถ้าไม่มีเด็กมาก็ซื้อบัตรราคาเต็มได้เลยค่ะ เข้ามาถึงนะคะ เราก็ลองเครื่องเล่นใหม่ที่อยู่ใน Ultimate Fun กันเลย อันนี้เพิ่งมา น่าจะเพิ่งมานะคะ เพราะรอบที่แล้วเรามายังไม่มีเนาะเพลง
ใช่
สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ ชอบมากไม่เวียนหัวเลยชอบสุด
ค่ะ มันก็เหมือนแบบรถที่หมุนอยู่กลางอากาศนะคะทุกคน แล้วก็คนที่สนุกน่าจะมีอยู่คนเดียวนะคะ ในบรรดาสามคนนี้นะคะ เพราะว่าแม่ดาวกับป้าปอค่อนข้างที่จะแก่ชราแล้ว <laughs> เวียนหัวมากค่ะ และอย่างเมื่อเมื่อวันก่อนที่จะไป YoYoLand แม่ดาวก็ไมเกรนขึ้นนะคะ เวียนหัวมาก ดูหน้าน้องเพลง ฟินอยู่คนเดียวนะคะ ลักษณะก็คือเหมือนมันเป็นรถเลยอ่ะ แล้วก็หมุนไปข้างหน้า แล้วก็มีโยกไปข้างหลังด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไอจังหวะที่โยกไปข้างหลังคือถ้าใครคลื่นเหียนวิงเวียนจะเป็นลมอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำนั่งมองความสนุกของลูกอยู่ด้านล่างได้นะคะ แต่ว่าแม่ดาวด้วยความเป็นห่วงลูกก็ทนค่ะ เพื่อความสนุกของลูก ก็สำหรับแม่ดาวค่อนข้างเวียนหัว แต่น้องเพลงบอกไม่เป็นไรเลยเนาะสนุก
สนุกมากค่ะ
อืม ไม่มีเวียนหัวเลยสักนิดเดียว
ไม่มีเลยค่ะ สนุกมาก
ความที่เขาเป็นเด็กอะนะคะ ร่างกายเขายังแบบโอเคอยู่แต่ของเรานี่แบบ
อยากไปรอบห้าเลยค่ะ ติดใจมาก
พอค่ะ <laughs> รอบที่สามเนี่ย รอบที่สามพอแล้วนะคะ หลังหลังเล่นอันนี้ก็นับว่าตัดกำลังแม่ดาวไปพอดูเลยค่ะทุกคน ลักษณะการหมุนของเขาก็จะแบบนี้นะคะทุกคนแอบถ่ายมาให้ดู อีกเครื่องเล่นหนึ่งที่ฝืนเล่นกับลูกมากนะคะ น้องเพลงบอกว่ามันชื่อไดโนเสาร์บัสใช่ไหมแม่จำไม่ได้นะคะ
ใช่
ข้างในมันก็จะแบบมีการจำลองเหมือนเรากำลังนั่งรถเข้าไปในป่าจูราสสิกนะคะ แล้วก็แบบเนี้ย แล้วก็เหมือนเรากำลังจะโดนไดโนเสาร์จู่โจมอะค่ะทุกคน คือใครที่แพ้แสงวูบวาบตาแพ้แสงเหมือนแม่ดาวนะคะ ไมเกรนขึ้นง่ายอันนี้ถ่ายไปแล้วก็นั่งมองหน้าลูกแล้วก็ปากไดโนเสาร์ข้างๆแทนนะคะ แล้วก็เอามือถือจ่อไว้อย่างนี้ เพราะว่ามองตรงๆไม่ได้เลยค่ะ เวียนหัวมากนะคะ ถ้าใครเป็นแบบแพ้ตาแพ้แสงเหมือนแม่ดาวเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แต่เด็กๆก็เหมือนเดิมค่ะ สนุกข้างในก็จะโยกไปโยกมาแบบนี้นะคะ ใครเฒ่าชราก็ <laughs> วิงเวียนง่ายก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงนะคะ แต่อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะนั่งเป็นเพื่อนลูก ข้างนอกก็จะแบบข้างในดูสนุกนะคะ ข้างนอกก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เจอเครื่องเล่นตัดพลังไปสองอย่างนะคะ คราวนี้ก็ส่งป้าปอไปเป็น <laughs> ตัวช่วยแทนนะคะ อันนี้ก็คือไวกิ้งของเด็กน้อย แต่ว่าเด็กน้อยสนุกมาก สนุกไหมคะ ดูหน้า
สนุกสุดๆค่ะ อยากเล่นหลายๆรอบเลย
เออ <laughs> พอแล้วสามรอบก็พอไม่ไหวแล้ว ป้าปอนะคะก็นั่งมึนนะคะ หลังจากลงมาอันนี้คือตัดกำลังสุดๆ ชื่อว่าอะไรจำได้ปะลูก
วอลลี่
Super Lollipop ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มันก็จะหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะคะ
สนุกแบบเสียวๆอะค่ะ เครื่องเล่นเมื่อกี้ก็เสียวๆ สนุกสนุกนะคะ
แต่ไม่น่ากลัวใช่ไหม พอลงมาจาก Super Lollipop อาการของป้าปอก็เป็นอย่างนี้นะคะ หน้าป้าปอก็เริ่มแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เวียนหัวมาก มีแต่เด็กๆที่สนุกนะคะ ไหนอันนี้อะไรเหมือนรถแข่งปะ
ใช่ค่ะ รถที่แบบมันรถลอยฟ้า
รถไฟฟ้าสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อืม อันนี้ก็เหมือนเล่นสไลด์ลงมา
อันนี้เป็นแบบที่หนูสนุกมากก็คืออันเนี้ยค่ะ สนุกสุดๆ
อืม แล้วก็ม้าหมุนนะคะ ไปกี่รอบได้นั่งคนเดียวเลยนะคะ ทั้ง ทั้งฝูงนะคะ <laughs> มีน้องเพลงนั่งอยู่คนเดียว อาจจะเพราะว่าไปเช้ามากด้วยตอนนั้นเนาะ
แล้วก็มีม้านั่งเป็นเพื่อนนะคะ แค่มีม้านั่งเป็นเพื่อนนะคะ <laughs>
อืม อันนี้ผู้ปกครองสามารถนั่งข้างบนแล้วก็ให้ลูกนั่งขับอยู่ข้างในได้นะคะ อันนี้แอบถ่ายน้องเพลงแม่ดาวนั่งอยู่ข้างบน
อันนี้สนุกมากค่ะ
ก็คือสนุกทุกอันน่ะเนาะ
ใช่สนุกทุกอันเลยค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นเรือจิ๋วนะคะ
สนุกมาก อันนี้คือสนุก
อีกไม่นานน้องเพลงอาจจะนั่งไม่ได้แล้วนะคะ ขาเริ่มยาว เริ่มจะไม่ผ่านส่วนสูงเขาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ มีความเป็นป่าเสียวสุดๆเลยค่ะ
เนาะ
อื้อหือตรงนี้คือเสียวมาก
ป่ากลางเมือง อ่า แล้วก็จะเข้าไปเขาวงกตนะคะ
อันนี้คือลุ้นว่าจะติดหรือเปล่าอะค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะติด
ติดอะไรคะ
ติดว่าเขาวงกตไง แล้วก็อันนี้เป็นบ้าน
หมายถึงติดอยู่ในเขาวงกตอะเหรออืม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นบ้านต้นไม้สวยมาก อันนี้ก็คือที่แม่ดาวพูดผิดนะคะ เป็นชิงช้านะคะ
จริงๆไม่ใช่ชิงช้านะคะ แม่ดาวเคยคิดว่ามันเป็นชิงช้า
อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้สนุกมาก
อืม แล้วก็บ้านบอลนะคะ ทำน้องเพลงกลับมาบ่อยมาก เพราะบ้านบอลจะมีทั้งโซนที่เป็นสำหรับเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตนะคะ โซนเด็กเล็กเนี่ยอีกไม่กี่ปีน้องเพลงก็คงจะเข้าไม่ได้แล้ว แต่ว่าโซนเด็กโตก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ
อันนี้สนุกมากค่ะ
บ้านบอลเขาค่อนข้างที่จะ
ขี่ปลาวาฬน้องได้ด้วยนะคะ
มีอะไรให้เล่นเยอะเนาะบ้านบอล
ใช่ค่ะ
มีลูกเล่นเยอะค่ะ มีเป็นพวกสไลด์ เป็นอุโมงค์
เองอร่อยไหมคะ สนุกไหมวันเนี้ย
สนุกมากเล่นแต่บ้านบอลมาเล่นบ้านบอลนานมากสนุกบ้านบอลมากๆค่ะ
<laughs> จ่ายตังมาเล่นสวนสนุกเปล่าไม่ใช่ จ่ายตังมากินป๊อปคอร์นค่ะ อืม ดูปากสิคะ อร่อยขนาดไหน ตอนนี้รออะไรกันอยู่คะ น้องเพลงพูดมากแบบ
เล่นรถไฟค่ะ
อ่ารอรถไฟชม YoYoLand รอบโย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 แลนด์ค่ะ มาแล้วรถไฟออกมาแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นขบวนเราแล้ว ชมรอบ YoYoLand เลย คราวนี้เป็นตาเราแล้ว พาป้าปอมาพักค่ะ หลังจากซูเปอร์โลลี่ป๊อปแล้วก็รถไฟลอยฟ้า รถลอยฟ้าป้าปอสภาพก็เป็นอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย <laughs> ส่วนแม่ดาวก็ไม่ไหวแล้ว มีอาเพลงคึกอยู่คนเดียวอาเพลงคึกอยู่คนเดียวนะลูก
สนุกมาก
สนุกมาก ตอนนี้นั่งรถไฟ ดาว คะ ถ่ายพี่พอผอม ถ่ายพี่ผอมหน่อย ยากแล้ว
แม่ไม่ถ่ายให้แหละ
อันนี้รถไฟออกไปแล้วนะคะ
เอาแล้วค่ะ
ถ้าใครเหนื่อยๆนะคะ เวียนหัวก็นั่งรถไฟรอบ YoYoLand นะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ข้างในนะคะ จริงๆมีเครื่องเล่นอีกเยอะเลยนะ แม่ดาวมาเล่นหลายรอบแล้วก็เลยบางอย่างก็ไม่ได้เล่นนะคะ อย่างเช่นเหมือนคล้ายๆ Super Splash ที่ Dream World อ่ะ เป็นเหมือนล่องแก่ง อ่า แล้วก็กลับมาบ้านบอลอีกเหมือนเดิม
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่และก็เด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนของเด็กโตนะคะ อันนี้คือสนุกมาก สนุกไม่แพ้กันเลยของเด็กนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่ก็เข้าได้ด้วย
อ่าอีกฟากหนึ่งจะเป็นของเด็กเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เราไปเล่นเมื่อกี้นะคะ
อ่า
สนุกมาก มีเครื่องเล่นให้ มีเครื่องเล่นเยอะมาก น้องเพลงชอบมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนเหมือนคล้ายๆเขาวงกตบ้านบอลนะคะ
นี่แล้วก็ ได้เพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนมาขอเล่นด้วยน่ารัก
สนุกมากค่ะตรงโซนนี้ มีสไลด์น่าเล่นให้ด้วยนะคะ น้องเพลงชอบมาก สไลด์คือสูง ติดใจมากค่ะ
แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ไป YoYoland ทีไรก็ต้องสั่ง
ถ่ายคลิปสองคนก่อน
เมนูเดิมเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นร้านเดิมทุกครั้ง
กินเลยอิทาดากิมัส จะทำหน้า เอาเราสนุกกินข้าวเร็วเดี๋ยวได้ไปเล่นหมดเวลาก่อนเพราะคลิปสวย
ดีใจที่น้องเพลงได้มีช่วงปิดเทอมที่แสนสนุกแบบนี้นะคะ แล้วก็รอบหน้าไปเที่ยวไหนจะไม่ลืมถ่ายคลิปมาฝากกันอีกนะคะ